ในคลิปวันก่อนที่พี่เสนอ ที่ พี่เอามาเล่า ถึงไอเดียเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาแสงโซลาร์เซลล์วันนี้พี่มี ไป search หาข้อมูลมาให้น้องๆนะครับ เพื่อให้น้องๆไปต่อยอดเอานะครับ ว่า ถ้าเกิดว่าหากต้องการให้ แสงจากหลอดฟลูออเรสเซนต์นะมีความเข้มข้นเท่ากับแสงจากดวงอาทิตย์เพื่อให้โซลาร์เซลล์ทำงานได้ดีขึ้น นะ สามารถใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Concentrate Solar Power หรือ CSP นะครับจำตรง CSP ไว้ก่อนนะครับ CSP ใช้กระจกหรือเลนส์ในการรวบรวมแสงจากดวงอาทิตย์ และนำมาปรับเปลี่ยนเป็นแสงเข้มข้น ก่อนส่งให้โซลาร์เซลล์โดยเทคนิคนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของโซลาร์เซลล์ให้สามารถแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้มากขึ้น นะครับ ส่วนวิธีการทำงานของ CSP นั้น คือการใช้กระจกหรือเลนส์ให้สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์มายังจุดที่โซลาร์เซลล์ตั้งอยู่โดยการรวบรวมแสงจากหลายจุดและนำมาปรับเปลี่ยน ให้มีความเข้มข้นสูงกว่าเดิมจากนั้นแสงที่มีความเข้มข้นสูงจะส่งให้โซลาร์เซลล์และโซลาร์เซลล์จะแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า การใช้เทคนิค CSP นั้นต้องใช้อุปกรณ์ที่เฉพาะเจาะจงและซับซ้อนเช่นกระจก หรือเลนส์ที่สามารถรับแสงจากดวงอาทิตย์ได้อย่างมาก และโซลาร์เซลล์ที่สามารถแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ อย่างมีประสิทธิภาพ ขออภัยครับ นอกจากนี้ยังต้องมีการจัดการให้แสงดวง จากดวงอาทิตย์เข้ามาในกระจกหรือเลนส์อย่างถูกต้อง เพื่อให้แสงสะท้อนมายังจุดที่โซลาร์เซลล์ตั้งอยู่อย่างเต็มที่ การใช้เทคนิค CSP เป็นวิธีที่ได้ผลในการเพิ่มความเข้มข้นนะครับ จากตรงนี้ การใช้เทคนิค CSP เป็นวิธี ที่ได้ผลในการเพิ่มความเข้มข้นของแสงให้กับโซลาร์เซลล์ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ในการแปลงพลังงานแสง อาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้นะครับ อันนี้แหล่งที่มาจาก National Renewable Energy Laboratory นะฮะ หรือย่อว่า NREL นะครับ ส่วนเรื่องหลอด LED นั้นน่ะก็ มีความเข้มข้นสูงพอที่จะใช้ ที่จะให้โซลาร์เซลล์ ผลิตไฟฟ้าได้ แต่ต้องระวังว่าโซลาร์เซลล์นั้นไม่สามารถแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ เฮ้ย ขออภัยครับ โซลาร์เซลล์ไม่สามารถแปลงพลังงานแสงอย่างตรงไปตรงมาได้โดยตรงนะฮะจาก LED ได้ ต้องมีเทคนิคนะ ก็ ฝากไว้เป็นการบ้านให้ เพื่อนๆไอทีบ้าน ITsupermix IT Love ว่า เราจะใช้ LED หรือ Fluorescent มาทำให้โซลาร์เซลล์นั้นเสถียรได้อย่างไร นอกจากที่พี่ แต่คนข้อมูลไกด์ให้มานะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ